รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดรสนะคะ เป็นเดรสผ้ายืดวูลเวฟนะ เนื้อผ้านะคะ พี่จะมีน้ำหนักนะ ตัวนี้เนื้อผ้าทิ้งตัว ผ้าซักไม่ต้องรีดเลยค่ะ พี่ใส่ได้ยาวๆเลย เนื้อผ้าไม่ย้วยนะ ตัวนี้เนื้อผ้าจะนุ่มยืดใส่สบาย ผ้าไม่มีซับในนะคะ พี่เนื้อผ้าไม่ต้องรีดค่ะ งานนะคะ พี่จะเป็นคอปกแบบนี้นะคะ พี่แล้วก็ซิปนะคะ พี่รูดได้จริงนะ แล้วก็แต่งหมวกตุ้งติ้งแบบนี้น่ารักมากๆเลยตัวนี้มีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างนะคะ พี่ใช้งานได้จริงนะ ตัวนี้นะคะ แขนใหญ่ใส่สบายไม่ต้องกลัวเลยงานเป็นของสาวอวบนะ ส่วนด้านหลังนะคะ พี่ ลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่ตัวนี้ลายสวยมากๆนะ ด้านหน้าก็พิมพ์ลายให้อย่างดีเลยนะ แบบนี้นะคะ พี่รุ่นนี้นะคะ พี่อกหน้าผ้า 48 นะคะ พี่ความยาวชุดอยู่ที่ 49 นิ้วนะ ตัวนี้นะคะ อกหน้าผ้า 48 ความยาวชุด 49 นิ้วนะ แขนยาวนะคะ พี่10แขนยาว 20 นิ้วนะคะ ตัวนี้แนะนำนะคะ พี่อกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปใส่สวยเป็น feel ใส่สบายๆเลยค่ะ พี่เป็น free size มีไซส์เดียวนะ หน้าผ้านะคะ พี่อกหน้าผ้า 48 ชุดยาว 49 นะ วงแขนยี่เอ้ยแล้วก็ปลายแขนนะคะ พี่แขนยาวแบบนี้ 20 นิ้วนะคะ พี่ตัวนี้ให้พี่พิเศษนะ แค่ 229 เท่านั้น พี่เอาไปแค่ 229 นะคะ พี่ฟังสีที่พูดไปละเวลาพี่สั่งนะคะ พี่พิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงนะ สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ด้วยเวลาพี่สั่งย้อนหลังนะ พี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยนะคะ พี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะ ถ้าพี่รับสีนี้พื้นจะเป็นสีแดงเข้มนะคะ ตัวนี้ออกขอเรียกแดงเลือดหมูนะ ตัวนี้นะและลายเป็นแบบนี้นะคะ ลายดอกไม้จะเป็นแบบนี้ ให้แค่ 229 เท่านั้นนะพี่ สีต่อไปนะคะ พี่ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีฟ้านะ มันจะเป็นสีฟ้าแบบเหมือนจะออกน้ำเงินนิดๆนะ ตัวนี้ขอเรียกสีฟ้าแล้วกันนะคะ พี่ลายแบบนี้นะ ให้แค่ 229 ผ้าดีมากๆ ตัวนี้ สีต่อไปนะคะ พี่ถ้าพี่รับสีนี้นะ พี่เรียกว่าสีชมพูนะคะ พี่มันจะเป็นโทนชมพูกะปินะ ตัวนี้นะ สวยมากๆค่ะ สีชมพูนะ และสีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้าพี่รับนะคะ พี่สีนี้พี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลมาเป็นน้ำตาลอ่อนนะ ออกครีมครีมแบบนี้นะคะ พี่ให้พี่แค่ 229 เท่านั้นค่ะ พี่ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นนี้ ชุดเดรสผ้าดีมากๆ ผ้าใส่คุ้มเลยใส่ยาวๆเลยใส่ยาวๆเลยค่ะ พี่ตัวนี้เนื้อผ้านุ่มยืดใส่สบาย ผ้าไม่มีซับในเนื้อผ้าไม่ต้องรีดนะ ให้พี่แค่ 229 เท่านั้นค่ะ พี่ถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่าน้ำตาลนะมาเป็นน้ำตาลอ่อนโทนครีมครีมนะ ถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีชมพูนะคะ พี่ตัวนี้นะจากคล้ายๆชมพูกะปินะ ถ้ารับสีนี้นะคะ พี่จะพิมพ์ว่าสีฟ้านะคะ พี่ตัวนี้นะ และสีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีแดงนะ เป็นสีแดงเลือดหมูค่ะ พี่ให้พี่แค่ 229 เท่านั้นนะ ผ้าดีมากๆค่ะ พี่ตัวนี้